ไม่เหมือนกับเช่ไทยเชรมายมญญาในจโซไลาบาเดไม่เหมือนกันมาตูบูด้วยกันอตูตูไปด้วยกันอตูตูตัวเมวิธีนีแลนวิธีทำกับข้าวเฮนเชนนี้วิธีแต่งหน้าอลาบเยนนี้โชคดีแกงก้าวเดปัญหา ยตนาความลับยูวะเฉะธรรมชาติตะบาวะแน่ใจเตชาเดเป็นห่วงไซปูเดดูแลเศร้าเศร้าเดในที่สุดนักสงดอนเลสอนมากญาต่ออพิโทรยศทธเตสาเผาเด ဟုတ်ကဲ့ဗီဒီယိုလေးကြိုက်လို့ရှိရင် like နဲ့ share comment နဲ့လောက်ပေးပါအောင်ရှင်နောက်ထပ်ဘာသိချင်တာရှိလို့ရှိရင် comment မှာမေးခဲ့ရတယ်နော်ဗီဒီယိုနဲ့လောက်ပြီးတော့ဖြေပေးပါမယ်ရှင်အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်